วันนี้ค่ะพี่หลีจะมาให้เกร็ดความรู้ค่ะ เล็กๆน้อยๆกันนะคะ ว่าการลงทุนคอนโดปล่อยเช่าอะค่ะ มันมีความเสี่ยงไหมพี่หลีต้องบอกตรงนี้เลยค่ะ การลงทุนคอนโดจริงๆแล้วนะคะมีความเสี่ยงค่ะ แต่เป็นความเสี่ยงที่เราสามารถที่จะควบคุมมันได้ค่ะ เพราะอะไรรู้เปล่าคะเพราะว่าคอนโดค่ะ เป็นปัจจัย4ค่ะ ของมนุษย์ที่มนุษย์ทุกๆคนนะคะจะต้องอยู่อาศัยถูกไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่หลีเพจ Wealth Property สร้าง Passive Income by พี่หลีค่ะ นึกถึงเรื่องการลงทุนคอนโดปล่อยเช่า นึกถึงพี่หลีเลยค่ะ เพราะการลงทุนของคุณจะเป็นเรื่องง่ายเมื่อคุณได้มาเจอพี่หลีค่ะ วันนี้นะคะ หลายท่านนะคะ ยังมีความกังวลค่ะ มีความกลัวค่ะ ในการลงทุนคอนโดปล่อยเช่าค่ะ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างที่พวกทุกท่านคิดหรือไม่คะ วันนี้ค่ะ พี่หลีจะมาให้เกร็ดความรู้ค่ะ เล็กๆน้อยๆกันนะคะ ว่าการลงทุนคอนโดปล่อยเช่าอะค่ะ มันมีความเสี่ยงไหมพี่หลีต้องบอกตรงนี้เลยค่ะ การลงทุนคอนโดจริงๆแล้วนะคะมีความเสี่ยงค่ะ แต่เป็นความเสี่ยงที่เราสามารถที่จะควบคุมมันได้ค่ะ เพราะอะไรรู้เปล่าคะเพราะว่าคอนโดค่ะ เป็นปัจจัย4ค่ะ ของมนุษย์ที่มนุษย์ทุกๆคนนะคะจะต้องอยู่อาศัยถูกไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตามทุกๆคนจะต้องมีที่อยู่ เพราะฉะนั้นการลงทุนคอนโดมันจึงสามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงตรงนี้ได้ค่ะ และที่สำคัญคือการลงทุนคอนโดที่ดีนะคะ คุณจะต้อง เลือกทรัพย์หรือเลือกทำเลที่เป็นด้วยค่ะ ต้องเลือกทำเลที่ถูกต้องว่าทำเลไหนนะคะ ที่สามารถที่จะลงทุนคอนโดปล่อยเช่าได้ และตรงนั้นมีผู้เช่ารองรับคุณอยู่อย่างแน่นอนแล้วตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเลือกยังไงคะพี่หลีพูดมาหลายคลิปแล้วค่ะว่าการลงทุนคอนโดปล่อยเช่าที่ดี เราจะต้องเลือกทำเลที่เป็นค่ะ ถ้าหนึ่งเราเลือกทำเลไม่เป็น เราลงทุนปล่อยเช่าไปก็ติดดอยค่ะ แถมไม่มีผู้เช่าอีก แถมคุณลดค่าเช่าลงอีกก็ยังไม่มีผู้เช่าค่ะ เพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีคือเลือกทำเลที่เป็นค่ะ และทำเลที่ใช่ทำเลที่ใช่คือทำเลที่ใกล้แหล่งจ้างงานค่ะ ใกล้โรงพยาบาลค่ะ ใกล้สถานศึกษาค่ะ ใกล้มหาวิทยาลัยค่ะ และที่สำคัญคือเดินทางสะดวกสบายค่ะ ตรงนี้นะคะ ยังไงคุณก็ปล่อยเช่าได้อย่างแน่นอนค่ะ และสามารถอัพราคาค่าเช่าตามเงินเฟ้อได้อีก ตรงนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับเพื่อนรักพนักงานประจำทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สงสัยจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาหาพี่หลีได้เลยนะคะ เพราะว่าการลงทุนคอนโดปล่อยเช่าที่ดีจะต้องมีการวางแผนการค่ะ ว่าแผนแต่ละปีของคุณจะมีแผนการแบบไหนบ้าง และคุณจะต้องเสียค่าเช่าปีละเท่าไหร่ ตรงนี้เราต้องมาคำนวณกัน ซึ่งตรงนี้พี่หลีมีการวางแผนให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ และการลงทุนของท่านจะเป็นเรื่องง่ายขึ้น เมื่อท่านได้มาลงทุนคอนโดกับพี่หลี พี่หลีจะวางแผนให้คุณภายใน 5 ปีค่ะ ว่าแผนของคุณจะเป็นอย่างไร และคุณจะได้รับกระแสเงินสดจากตรงไหน และคุณจะต้องควักเนื้อตัวเองหรือไม่ตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณเลยค่ะ และ การลงทุนตรงนี้นะคะ สามารถเก็บเป็นเงินออมไว้ยามเกษียณได้ เก็บไว้สร้างหลักประกันให้กับชีวิตของคุณและครอบครัวของคุณที่มั่นคงขึ้น ตรงนี้คุณจะไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณแก่ไปแล้วคุณจะไม่มีเงินใช้หรือไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ คอนโดตัวนี้สามารถที่จะช่วยคุณย่นย่อระยะเวลาของการเงินของคุณได้อีกทางหนึ่ง ถ้าต้องการที่จะมีเงินเก็บมีเงินออมเพิ่มขึ้นและมีชีวิตที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ สามารถทักเข้ามาปรึกษาพี่หลีได้นะคะ พี่หลีขอพนักงานประจำที่มีเงินเดือน 50,000 บาทขึ้นไปเครดิตดีนะคะ ทักเข้ามาปรึกษาพี่หลีได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ